ไปต่อกันที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดนะคะห่วงผู้ประสบวาตภัยค่ะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนถึงบ้านและสั่งการช่วยเหลือทันทีค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะได้ประสบวาตภัยนะคะเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเมื่อเวลา 16:30 น.ครอบคลุม 5 อำเภอค่ะคืออำเภอเมืองหนองบัวลำภูอำเภอนากลางศรีบุญเรืองอำเภอโนนสังและอำเภอสุวรรณคูหาโดยมีผู้บาดเจ็บนะคะจำนวน 3 รายค่ะเป็นเพศชายเนี่ยอายุ 82 ปีจากสุวรรณคูหา 1 รายเพศชาย 1 รายอายุ 70 ปีและเพศหญิง 1 รายค่ะอายุ 30 ปีจากอำเภอนากลางมีผู้ได้รับความเดือดร้อนนะคะจำนวน 1,993 รายค่ะบ้านเรือนเสียหายเนี่ย 1,913 หลังยุ้งฉางคอกสัตว์โรงสีเนี่ย67 แห่งถนน 12 แห่งค่ะเสาไฟฟ้า 15 ต้นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย2แห่งวัด 6 แห่งและสถานศึกษา 3 แห่งค่ะนายสุวิทย์จันทวรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยเร่งให้ทุกหน่วยนะคะสำรวจและก็ให้ความช่วยเหลือเร่งด่วนและทั่วถึงค่ะเบื้องต้นค่ะได้มอบผ้าใบคลุมหลังคาเนี่ยจำนวน 13 หลังคลุมบ้านเรือนที่เสียหายก่อนค่ะที่จะได้รับผลกระทบจากมวลฝนที่คาดว่าจะตกลงมาซ้ำอีกค่ะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภูรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูปลัดจังหวัดหนองบัวลำภูหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองบัวลำภูนายอำเภอผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำภูผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองบัวลำภู องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และอีกหลายหน่วยงานเลยค่ะก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพและผ้าใบคลุมหลังคาจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เร่งติดตามกันให้ความช่วยเหลือตามระเบียบต่อไปค่ะ